สวัสดีครับ มาปะกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันศุกร์ที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เรามาพอรายงานสภาพอากาศที่ผ่านมาก่อนครับสำหรับภาคเหนือ มีอากาศฮ้อนถึงฮ้อนจัดในตอนกลางวัน โดยอุณหภูมิสูงสุดตะวานี้วัดได้ สี่สิบจุดเจ็ด องศาเซลเซียส ที่อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก และก็ที่อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ และมีฝนฟ้าคะนอง ลมกรรโชกแฮง โดยมีรายงานฝนสูงสุด วัดได้ สามสิบจุดสี่ มิลลิเมตร ที่กลุ่มงานอากาศเกษตรน่าน อำเภอเมือง จังหวัดน่านครับ เรามาพอสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้ครับ ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะอากาศจะอี้ทำให้ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงฮ้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันครับ ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ได้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง และก็ภาคตะวันออกครับทำให้ภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนองและลมกรรโชกแฮงเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่เฮามาพอคาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งหน้าครับ สำหรับภาคเหนือตอนบน อากาศฮ้อนถึงฮ้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ กับมีลมกรรโชกแฮงส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจียงใหม่ ละปูน แป้ และก็น่านครับ โดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบหกถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมที่พัดปกคลุมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สำหรับภาคเหนือตอนล่าง อากาศฮ้อนถึงฮ้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ กับมีลมกรรโชกแฮงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และก็เพชรบูรณ์ครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมที่พัดปกคลุมเป็นลมใต้ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สุดท้ายนี้ ภาคเหนือของเราก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และก็ลมกรรโชกแฮงเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพ อันเนื่องมาจากสภาพอากาศที่ฮ้อนถึงฮ้อนจัด ในระยะนี้ไว้ตัวครับ และถ้าหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถสอบถามกับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หรือสามารถติดตามข่าวสาร ทางเว็บไซต์และก็ Facebook ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน